นี่เลยก็จะมีการเป็นร้านขายต่างๆนะครับ นี่ จัดอยู่ที่ริมหาดเลยครับ เนี่ยอยู่ริมหาดแล้วก็มีเวทีตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีร้านต่างๆของผมก็จะอยู่ตรงโรงแรมดับเบิลทีฮิลตันนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นร้านต่างๆ สวัสดีครับ ไม่ได้เอาตัวกันสั่นมาด้วยนะแต่ว่าถ่ายให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นพวก มีแบบ อาหารนะฮะ หมูปิ้งข้าวเหนียวมีปลาหมึกนะครับ เอ่อแต่ถ้าเกิดของเราเราก็จะมี อ่าเป็นร้านอาหารโรงแรมครับ บนเวทีก็จะมีกิจกรรมนะ เมื่อวานเขาจะมีแบบว่าเป็น อ่า เป็น ปล่อยเต่านะครับ แล้วก็มีแบบว่าทาง ตำบลก็มาด้วยนะฮะ นี่ก็ถือว่าช่วยผู้ประกอบการกันนะ นี่อ่านี่ นี่นะเออเนี่ย ก็อ่าให้ดูบรรยากาศงานนะครับ เนี่ย
กินหอยนางรมปะ
ครับ
เอาหอยนางรมปะ
เอาเอา เอออ่าเดี๋ยวเราไปกินหอยดีกว่า นะฮะนี่ นี่นี่หอยนางรมนะฮะ นี่โอ้ สิบห้าบาทตัวสิบห้าบาทสิบตัวแถมสองตัวนะฮะ นี่ อ่าสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับนี่
ค่ะแล้วใส่ถุงกลับ
อ่า เนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะก็มีแบบ ออกร้านนะฮะก็อยากจะให้มากันนะตอนนี้คือพวก ร้านค้าต่างๆก็ปิดไปเยอะนะครับอย่าง Starbucks ก็เปิดไม่กี่อันแมคโดนัลด์ปิดแล้วนะ อ่าเห็นว่าห้างก็ปิดด้วย นี่แต่เราก็มาอุดหนุนกันนะอุดหนุนผู้ประกอบการกันนะครับ นี่ เนี่ยตอนนี้มีอะไรมั่งพวกอาหารทะเลครับแล้วก็จริงๆมันก็จะมีแบบว่าโต๊ะให้นั่งนะ เนี่ยงานชื่องานหลอยริมเลนะครับเป็น ป่าตองนะครับอยู่ที่ป่าตองเลยนะ อ่า นี่ ครับก็เป็น พื้นที่ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับอันนี้ก็จะมีที่นั่งกินอยู่นะ แล้วก็ไปดูกันนะ นี่ครับจะเป็นงานตรงนี้นะฮะ ป่าตองซิตี้ไหลริมเลนะครับเมื่อกี้ก็เป็นพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็มาเที่ยวกันเถอะเนาะ เอออยากจะให้มาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันช่วย ช่วย อุดหนุนนะครับช่วยอุดหนุน อ่า คนที่ค้าขายนะครับ มีให้เยอะแยะเลย กินน้ำกินอะไรก็เอาไปแล้วก็ไปกินกันที่โรงแรมได้เนาะ อ่าอันนี้ก็จะจัดเต็มริมหาดเลยครับ อ่า นี่ก็จะมีไข่ปลาหมึกนะ อ่าแล้วก็อันนี้เขามีนะเขามีเลือกตั้งด้วยนี่ เออนี่ครับนี่ป่าตองนะครับ อ่ะโอเค นะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันครับอันโน้นเนี่ยเมื่อกี้จะเป็นป่าตองทาวเวอร์นะครับตรงโน้นนะ นี่สนุกดีนะครับฝากไปเที่ยวกันนะ โอเคครับ โอเค มาจะปะ ไปละ สวัสดีครับ ไปละ